เที่ยวฮีลใจเปรโต๊ะลอซู EP 2 วันที่ 2 มาดูเส้นทางสู่น้ำตกรูปหัวใจกันค่ะ ต่อด้วยยอด 12,000 ยอด 15,000 และมาดูกันค่ะว่ากี้นั้นจะไปพิชิตยอด 30,000 ได้หรือเปล่า เส้นทางจะทุลักทุเลขนาดไหน ไปลุยกันค่ะ นี่คือบรรยากาศตอนเช้านะคะทุกคน 6 โมงเช้ากับพี่ต่อ <laughs> นี่ จะกินโอวัลตินกัน กินฝั่งนี้แหละ ฝั่งนู้นยังไม่มีใครมา
นั่งได้นั่งได้นั่งได้
<laughs> แก้วพกมาเอง โอวัลติน แก้วพกพาของเรามาป่าต้องใช้แก้วพกพา นี่แหละครั้งแรกที่เตรียมอะไรแบบนี้ <laughs> ปกติไม่เตรียมอะไรเลยนะ ปกติไปกับเพื่อนไงให้เพื่อนเตรียม
อ๋อ
ใช่ถ้ามาคนเดียวคือมันต้องเตรียมทุกอย่าง
ใช้ของเพื่อน
ใช่ใช้ของเพื่อน
<laughs>
ขอบคุณค่ะ ฮะ เอาเล็กออกเลย ทุกคนและนี่คือบรรยากาศตอนเช้านะทุกคนมากับพี่ๆเหมือนเดิม นี่ค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เช้าประมาณกี่โมง6 โมงหรือเปล่าคะพี่6 โมงครึ่ง จะเป็นตลาดนัด ทางลงไปน้ำตก นี่จ้า ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูง อันนี้คือวันที่2ของเรานะคะ วันที่2ของเราวันนี้ก็จะไปที่ดอยมะม่วง30,000ไม่รู้ว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ ตอนเช้าก็จะมีร้านค้าเปิดอยู่นะ เปิดหลายร้านเลย สวัสดี สวัสดี มา <laughs> แต่มันไม่กลัวคนด้วยนะหมาที่นี่ไม่กลัวคน เราจะไปดูน้ำตกตอนเช้ากันนะคะทุกคน ไปจ้า ถึงแล้ว อ๋อ มานั่งจิบกาแฟที่นี่ ได้บรรยากาศ <laughs> สวยมากเลย นี่ค่ะทุกคนน้ำตกนะคะ เมื่อวานที่เรามาสระผมอาบน้ำที่นี่นะคะ ข้าวเช้ามีไก่ฉีก
อะไร
พี่อยู่ในกล้องหมดเลยนี่
อุ้ยสายหมอลำ สายหมอลำอย่าง
เขาเห็นพี่เต้นหมดแล้วเนี่ยนี่
เออนั่นแหละโอ้ยโอ้ยเขาได้ที่เลย
เออ
ขี้เตอร์ยังไงล่ะ
นี่ขี้เตอร์นี่ ช่องน้องเขาแบบคนตามเป็นล้านอ่ะ
เออ
เกือบล้านอ่ะ ไปตามด้วยนะครับเที่ยว อะไรวะเที่ยวฮีลใจ
10 ล้าน
FC แบบอะไรแบบคือจำว่าอะไรวะ
เปลี่ยนชื่อซุมือ
ไม่มัน TikTok มันมีกำหนดอยู่ว่าเปลี่ยนชื่อได้กี่วันกี่วัน มันเปลี่ยนไม่ได้ตลอด
อ้าวเข้าเฟรม
แจกว่าป้ายไง
มีธงไหมครับ มีธงชาติไทยไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวจะบีบก่อนว่าให้ดูลูกหับ เพราะว่าถ้าใครจะลงก่อนอ่ะก็คือลูกหับต้องประกบไม่ให้ลงเอง เดี๋ยวรอแป๊บนึงขอไม่เกิน5 นาที
ก่อนที่เราจะเริ่มเดินนะคะ พี่ staff ก็จะแนะนำเส้นทาง แล้วก็แนะนำพี่ลูกหาบค่ะ ถึงน้ำตกเจอพี่ลูกหาบคนไหน ถึง12,000เจอพี่ลูกหาบคนไหน ถึง15,000เจอพี่ลูกหาบคนไหนประมาณนี้ทุกคนเพื่อไม่ให้หลงเนาะบรีฟเสร็จแล้วก็ไปกันเลย ไปกันค่ะ
อ๋อมี
ทางลงนะคะ
ด้วยนะคะใครถึง12,000แล้วกับนุกก็ได้นะ
นี่นะคะทุกคนก่อนจะเข้าไปเราก็ต้องผ่านด่านตรงนี้ก่อนเราจะไปน้ำตกกัน เราไม่รู้ว่าจะไปถึง30,000กันหรือเปล่า
ทุกคนเลยครับ เปิด
อ๋อต้องค้น กระเป๋า
เออใครเอาเบียร์ไปเปล่า
นะให้พี่เขาตรวจกระเป๋าก่อนนะทุกคน
เขาไม่ดู
ใครเอาเบียร์ไปหรือเปล่า
อันนี้มีพี่ไหมเนี่ย
มีเห็นหมด
เห็นในกล้องนะ
เห็น
เดินตามเลย
มากับชายฉกรรจ์
ฝากกดติดตามช่องเที่ยวฮีลใจนะครับ
สรุปตอนตัดคลิปอะอย่าตัดออกนะ
หนูไม่ตัดหนูเอาลงไปทั้งนั้นแหละ ทางที่ไปนะคะจะเป็นทางเข้าไปที่น้ำตกรูปหัวใจ นี่คือแบบเข้าค่ายลูกเสือ อุ้ยตาย ไปเบิ่งกล้อง
ก้อนแม่เลยอ่ะ
อ้าว ผ่านสะพานไม้ เหนื่อยมากทุกคน เหนื่อย คะ ไป สภาพ รองเท้าแตะด้วยอ่ะ
หมดยังครับชุดแรก
ล้มทุกทฤษฎีแล้วรองเท้า ต้องเลย
บ้างตัว
จริงแล้วจริงแล้ว พักครับ
อ้าวไปกันต่ออ้าวติ
ขึ้นมาให้พัก
ต้องคือสีดา พี่แนนนุเป็นไงพี่ แกจะเดินไปต่อแล้วเนี่ย แกไม่พักเลย
เออ ไปกัน
เรียกมาตั้งนาน
ไปพี่ไปก่อนเลย เดินทีหลังดังกว่า <laughs> ทีหลังดังกว่า ค่ะเดินไม่ทันพี่เขา
ไปเรื่อยๆเลย
ไปเรื่อย
เราไม่รีบนะแต่ไม่เกินบ่ายสาม
มีมือกล้องอยู่นี่
เส้นทางไปน้ำตกนะคะ บอกเลยว่าชันชันชันแล้วก็ชันค่ะ มีปีนป่ายมีไต่เชือก มีข้ามน้ำข้ามสะพาน เป็นทางที่ทุลักทุเลหน่อยแต่ก็สนุกนะว่าไม่ได้
ขึ้นไปก่อนเลย
อุ้ยให้พี่ ไปก่อนเลยเหรอ
เก็บกล้องในนี้ก็ได้เก็บ เอาคล้องไว้ที่ไหนก็ได้ ของเนี่ยไปคล้องคอพี่ได้ไหม
เอาทำไมเหรอคะ เอาไปทำไมอ่ะ
จะให้เราเดิน
พี่ฟางเป็นไงบ้าง ชิวๆเนาะ เป็นยังไงบ้าง เหนื่อยมาก เหนื่อยจริงนี่ยังไม่ถึงน้ำตกรูปหัวใจนะ โห จะถึง30,000ไหมวันนี้ อันนี้ดอกอะไรคะ
ดอกไม้
โอ้ขอบคุณค่ะสำหรับคำตอบ อันนี้คือดอกอะไร สวยมาก เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะ ขอบคุณค่ะ สวยมาก
เก็บภาพเยอะๆนะครับ
ตัด
น่าจะได้
ได้แคป
เอาแต่ตัวเอง
แคปส่งให้ โอ้แต่ ว้าย
เพจไหนนะ
อะไรนะคะ
เพจไหนนะ
<laughs> เที่ยวฮีลใจค่ะ ชื่อเดียว
TikTok
TikTok
YouTube
YouTube แล้วก็
ถ้าไม่เจอพี่พี่จะกดหัวใจให้สองที
เฟซ โอ้ยอย่ากดเลยให้3 ทีก็ได้นะ เออ3 ทีก็ได้
พอกลับไปไม่เจอ ขึ้นโคตรเยอะเลย
กดหัวใจสองที
TikTok เป็นอะไรไม่รู้ ต้องถามรูปโปรรูปอะไร
ขาขึ้น คือชันเอาเรื่อง ใช่ชันมาก ชันชันชันแล้วก็ชัน แล้วก็ก้อนหินแล้วก็น้ำตก สู้ มาถึงแล้ว สู้ ทุกคนตรงนู้นน้ำตก น้ำตก ใกล้จะถึงแล้วหรอมั้ง คิดว่านะ เราดูสภาพตอนนี้ อุ้ยน้ำตก เย็นสบาย สดชื่นมาก ตรงนี้ใช่ไหมคะ น่าจะถึงแล้วเนาะ ถึงแล้วทุกคน น้ำตกรูปหัวใจ อยู่ตรงนู้น ถึงแล้ว ไปไป สวยมาก สวยมาก น้ำตกนะคะ เป็นรูปหัวใจ สวยมากๆ เย็นแบบเย็นสบาย <laughs> อยู่ตรงนู้น นี่นะคะ ทุกคนทุกคนต่างต่อคิวถ่ายรูปคือแบบสวยมากๆ เป็นน้ำตกที่สวย ใช่ไหมคะพี่สตาฟ
ใช่ค่ะเป็นน้ำตกที่สวยมากสตาฟก็สวยมั้ง
<laughs> พี่สตาฟเหนื่อยไหมคะ เป็นยังไงบ้าง
ไม่เหนื่อยค่ะแวะถ่ายรูปเมื่อกี้
อันนี้คือ
ได้ถ่ายไหม
ถ่ายแล้ว
ไม่น้ำตกก่อนหน้านั้นที่สะพานสวยนะ
ไม่ได้แวะเดี๋ยวไม่รู้ว่าขากลับทางไหนอะ
ขากลับก็ไม่ได้กลับทางเดิมไปอีกทางหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเคไม่เป็นไร
ใช่ไม่เป็นไรเขารอบหน้ามาใหม่
มาอีกเหรอ
ใช่ไหม มาใหม่ จะไปถึงยอด30,000ไหมเนี่ย
เปียก
แล้วนะ
ว่าจะไปมันได้มาแล้วอ่ะ
เออใช่ไหม
ไปไหม
ไม่เขาบอกให้ไปสัก12,000ได้ลงค่ากับข้าวให้
อ๋อทำกับข้าว
ไม่เป็นเจ
โอ้สตาฟได้ไป12,000สตาฟทำกับข้าวนะคะ เราจะพยายามไป30,000ย้ำว่าพยายาม หลังจากถ่ายรูปกับน้ำตกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พวกเราก็ไปกันต่อค่ะ ก็จะไปที่ยอด12,000กันนะคะทุกคน ไปกันเลย ทางชันมากขึ้นไปอย่างเดียว Oh my god โอ้ โอ้กินฮอตบ้านแล้ว ได้ไหม โอ้ย ขอบคุณค่ะ ทุกคนสวยมาก
น้ำก่อน
หมอกไหม ใช่ไหมเขาเรียกหมอก
หมอกหมอก
ฝนมาแล้ว
พอถอดปุ๊บ
สวยมากอะ อุ้ย แล้วมันขึ้นมาแบบไม่เหนื่อย
ไป
มันไม่เหนื่อยเลยนะล่ะ
ยาง30,000นู่นน่ะ
โอ้โห
ขึ้นมาเขาขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหม
แล้วขาเป็นกำๆเลยนะ
มารอข้าวเที่ยง
ดูจากหุ่น
ข้าวเที่ยง
โอ้
เขารู้ว่ากินข้าวเที่ยง
รู้ว่ามีของกิน
สรุปข้าวไม่เหลือ หิว สวยมาก สภาพตอนนี้ที่ยังไม่ถึง12,000ยังไม่ถึงไหนเลย ใช่ไหมคะพี่แนน
12,000อีกไกลมาก
ยังฮะ อีกไกลมาก30,000ไม่ต้องพูดถึงแล้วเอา12,000นี่แหละ วันนี้ขอแค่12,000โอ้ชันมากเหนื่อยมาก ไปค่ะไปกันต่อ
รู้แล้วกูจะต้องขึ้นยังไงเว้ย กูเห็น step ลูกหาบแล้ว
step ขึ้น
กูเห็น step ลูกหาบแล้วกูจะขึ้นยังไง
เมื่อยกว่า
ซ้ายขา
พี่ไปร่วมไปแจมเลย
คงเหรอหรือเม็ด
เราจะไปก่อนเขาเราจะไม่รอจนกว่าเขาจะมา
มาเลยค่ะ
เอาแบ่งกันเลยครับ
หนูอมอยู่
เอาแบ่ง
ก่อนด้วยมันขึ้นมาอย่างนี้เลย
แบ่งกันเลย
ไม่ได้กับไอ้มิงมิงไม่มา
ไม่มาสิ
พี่ด้ากับพี่หมิง
ได้ไงได้ไงเห็นหลัง
มันเป็น step เดินนะ step เดิน
เขาอยู่นิ่งไม่ได้เราต้องทำขาย อยู่นิ่ง
เอออย่างนั้นแหละ ยังไม่ถึง12,000สภาพเราแต่ละคน
ไม่มีสัญญาณหรอ
มีไหม
ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ด้วยอ่ะ มีสัญญาณโทรศัพท์พี่
เธอใช้ถูกไหม
AS
โอ้
สัญญาณสิ
ดีใจด้วยนะใครใช้ AS ดีใจด้วย
นี่มันการสี่
พี่ AS เหรอ
ลูกปลา ลูกปลา40
รูปป่า สวยมากทุกคน มอก เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
แบกพี่ได้ไหม
แบกพี่หน่อย
แบกพี่โลเท่าไหร่
1,000ครับ
โลละ 1,000 น้อยไปโลละ 2,000
เอาพี่ลงไปข้างล่างเลยเหรอ
พี่บีเรามากับพี่บี น่าเด็กมาก น่าจะเป็นป่าสุดท้ายที่จะเดินแล้ว ไม่เข้าแล้ววงการเดินป่า นี่นะคะ ทุกคนขึ้นมาแล้ว จะเห็นหมอกแบบนี้เลย มองไปก็ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากต้นไม้กิ่งไม้ ไปค่ะพี่บี <laughs> เริ่มยิ้มแห้งแล้ว พี่บีโอเคไหม
โอเค เจอทางอย่างนี้ ยังพอว่า
โอเค
เพิ่งจะเจอทางลาบ
นี่ลาบเหรอคะเนี่ย โอ้ตายตายตาย เอ้า บาย สวยเนาะ ไม่เห็นอะไรก็สวย ไม่เห็นอะไรเลยก็สวยแล้ว เห็นทางว่าตอแต่ น้องยิ้มน้องยิ้มแห้ง
ไม่ใช่วางยาเราเหรอ
สูงๆนะคะ
ๆขาหนูสั้น
ทางนี้เหรอ
สวยมาก นี่คือจุดเติมน้ำนะคะ เราเจอพี่ๆแล้ว
ใช่กูรอพี่เขา
รอรับปุกกี้ดีแล้วทำหน้าที่แทนกู
กูเห็นพวกมึงทอดทิ้งน้องเขา
ปาร์ตี้น้องปุกกี้มึงไหนแล้วที่เป็นยังไงเมื่อย
อุ้ยเสียดายมันหก
ตอนนี้มึงห่วงไหนห่วงจะกินเดียวนี่เสีย
มาแล้ว ขอบคุณค่ะ
หาน้องเขา หาไหน เอาทีนี้เดินนำหน้าเลยนะ จะได้ไปเกาะกลุ่มกัน เดินนำหน้าเลย
ไม่พี่เนี่ยเดินนำหน้าเลย
ไม่เดินไปนำหน้าเหนื่อยก็พัก
ใช่ไหม
น้องปุกกี้น้องยังจำน้องกินตอน
ให้พี่แบกขึ้นไหมล่ะ
คนที่เดินเร็วแล้วก็ให้เรา
ได้นะให้พี่ไหว
เอาจริงปะล่ะ
บอย
บอกไอ้นี่ไม่เอาจริงปะล่ะ
อันนี้คือยอด12,000ค่ะทุกคน ต่อไป15,000 30,000จะถึงไหมไม่รู้
ไปหรอกมุ่งไปหรอกพี่ด่าไปดูเลยถ้าน้องปุกกี้กูยังไม่ลงไปครับ ไปเลยเราไปที่เป็นเลย
ไม่มีถามหานะ
บ่ถาม กูไม่ถามเลย
กูเดินกับมาตองแล้วเราก็ไปเจอจีน
บักดุกขันหน้ามาถามตีเราปุกกี้มันไปไหนแล้วแต่สิเป็นยังไงโอ้ตัวรอดกูก่อน
กูเดินกับมาตอง ว่าเดินกับมาตองก็กูเหงาแน่เลย เดินรอเราคุยกับอย่างน้อยก็มีคนชวนคุยวะ
ทำไมกูอ่ะ
เมื่อก่อนมึงบอกว่าเดิน
ไปกับมึงอะไม่ได้คุยอะไรเลยเดินดุยดุยดุยไม่รอกูเลย
เดินกับไอ้ตองก็บอกว่าไม่คุยด้วย
ไม่มันจะมีจุดที่มันเหนื่อยแล้วต้องพักเลยนะ มันจะมีจุดที่แบบเหนื่อยอะต้องพักอะหายใจว่าท่านอะ
อีหน้าผาน่ะนะ
ตรงนั้นอะแบบต้องเหนื่อยมันต้องพักอะเดินแป๊บเดียวพัก
เออ ไปเต้นตามไม่ ไปพี่สเต็ปนี้เดิน ไป
สวัสดีและขอต้อนรับทุกท่านผม เข้าสู่บรรยากาศของโคโยตี้แล้วนะ
กลมกลืนมากเลย ไปพี่ เติมรีบก่อน
พี่ไก่เราไปไหนวะพี่ไก่
ไป
ไก่นะไก่
เติมปากก่อนปากไม่ได้ไม่มีแรงเดิน โอเคค่ะ
ตอนนี้ยังถาม
ตามพี่ๆไปต่อค่ะทุกคนเราจะไป 15,000 กันทีนี้ ไป ทางก็จะเป็นแบบนี้ สวยมากเลยหมอกข้างหลังเหมือนอยู่ในสถานที่วังเวงแห่งใดแห่งหนึ่ง ไม่มีคำว่าเรียบ
อันนี้ชันยาวมาก
ชันยาว
ยังยาวอีกค่ะ
หนทางอีกยาวไกล เส้นทางที่เราจะไปยอด 15,000 นะคะ ทุกคนก็ชันเหมือนกันค่ะ ชันชันชันแล้วก็ชัน ช่วงที่กี้เดินก็มีฝนตกนะคะ ก็จะมีหมอกแบบนี้จะไม่ค่อยเห็นวิวทิวทัศน์สักเท่าไหร่แต่ว่ามันก็สวยนะ ถ้าเห็นวิวจริงๆกันทุกคนมันสวยมาก เดินต่อค่ะ เราจะพักกินข้าวตรงไหนดีคะพี่บี
15,000
ไป ค่อยๆเดินแล้ว
เรากินข้าวแล้วเราก็รอพี่เขาลงมาจากยอด30,000พี่ไม่ขึ้น30,000นะ
อยากไปอยู่แต่ว่าไม่เหมือนจะไม่ไหวแล้ว ดูจากการเดินของพี่ๆแล้ว เดินเร็วเร็ว
จะไม่ทัน3 โมงแน่
ใช่
เท่านึง
อุ้ยมันขึ้นมาแล้วเหรอ มาเร็วมาเร็ว มาขอของกินหรือเปล่าเนี่ย ไม่กัดด้วย ไปเดินเดินนำเลย เก่งมากไป ไปไปเดินเดิน เออ นี่นะคะทุกคนยอด 15,000 ถ้าเห็นเสาสัญญาณนี่คือใกล้ถึงแล้ว โอ้ สุดยอด โอ้สัญญาณเลย เดี๋ยวซ้ายพี่ กินข้าวกันหิวข้าว โอ้
กินแล้ว
คิดว่าไป
30,000
หนูนึกว่าพวกพี่ไปถึง30,000แล้วนะเนี่ย
มาต่อเลย
อุ้ยขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ใครจะไป30,000ไปเลยนะหนูจะรอที่นี่
ไม่ได้ไปด้วยกันมา
ไม่ไป
ไม่มาด้วยกันไปด้วยกันเลยเดี๋ยวนี่เขาช่วยกัน
หนูไม่ไหว
ช่วยกัน
ไม่ไหวหรอกพี่พวกพี่เดินเร็วเร็ว กินข้าวก่อน
บอกเล่านะเล่าโดนเร็วผู้เดียวนะ
พี่บางเหรอ
มีเน็ตนะมีเน็ตนะ
อ๋อฟิตเกิน
แต่ว่าต้องไปยืนอยู่ตรงนู้นยืนอยู่ตรงนู้น
อ๋อ
แล้วก็ไปแชร์วิฟีให้เพื่อน
แชร์วิฟี กินข้าวก่อนพี่กินข้าวหรือยังกินแล้วใช่ไหม
ยังไม่กินใครครับยังไม่มีใครกิน
ไม่กิน
เขาจะไปกินที่นู่นกัน
อ๋อ ดูรอข้างล่างนะแล้วเจอกันข้างล่าง
ไปด้วยกัน
ไม่ไป
เอาไปด้วยกันดิ
บอ ท้อแท้แล้ว
เหลือไม่ไกลนะจากนี้ไปอ่ะ
กี้ก็นั่งกินข้าวที่ยอด15,000นะคะทุกคนปวดเท้ามากๆคือรองเท้าที่กี้ใส่อ่ะเป็นสตั๊ดดอยใช่ปะแล้วกี้ไม่ได้ใส่รองพื้นที่แบบว่าตรงรองตรงพื้นอ่ะทุกคนตรงพื้นรองเท้าแล้วมันจะเป็นปุ่มๆคือปวดเท้ามากถ้าไปต่อก็กลัวจะเป็นภาระพี่ๆนะคะก็เลยหยุดที่15,000ดีกว่าไม่ไหวไม่ฝืนดีกว่าค่ะทุกคนเพราะว่ารองเท้าไม่อำนวยจริงๆอวสาน30,000จบที่ยอด15,000ค่ะทุกคนก็นั่งกินข้าวชมหมอกไปนะคะฟ้าไม่เปิดเลยจ้ะฟ้าปิดกินข้าวชมหมอกแถมตากฝนก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยอร่อยไปอีกแบบโกกับหมา ผัดกะเพราแล้วก็ไข่ กินกับบรรยากาศแบบนี้เลย เลิศอ่ะ ดีดีแต่เหนื่อยหน่อย
เนี่ยไปแบบนี้เอาน้องไปด้วย
ตอนแรกว่าจะไป30,000ไม่ไปละ <laughs> อยู่นี่แหละ นี่ค่ะทุกคนจุดชมวิวดอย15,000วแหวนหายถึงแล้วนะคะแต่ว่าด้านหลังคือหมอกเต็มเลยอ่ะ เราจะเห็นแต่หมอก ฟ้าเปิดสวยมาก เราไปต่อคิวถ่าย <laughs> เปิดก็เปิดแค่ตรงเดียวอ่ะ <laughs> อู้สวยจังสวยมาก ใช่ค่ะ โอเคทุกคนตอนนี้จะเดินลงแล้วนะ ไปละถ้าเดินลงนี่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าต้องลงอย่างเดียว ดีสวยมาก โอเคค่ะเดี๋ยวเดินลงกันนะคะไปที่แคมป์กันบ๊ายบาย สวัสดีทุกคนนี่เติมปากแล้วกี้ก็มาเปโต้3 วัน 2 คืนนะคะ มาคนเดียวแต่ว่ามากับทัวร์ค่ะทุกคนแล้วก็ ก็ไม่ได้เหงาไม่ได้อะไรนะคะ ก็มีพี่ๆเนาะทุกคนช่วยเหลืออยู่เยอะแยะเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็พี่ๆก็น่ารักมากๆเป็นกันเองมากๆนะ happy มากๆเลยค่ะทริปนี้ดีใจที่ได้มาเปโตเป็นหนึ่งใน list ที่กี้อยากมามากๆ แล้วก็ไม่มีเพื่อนมาค่ะ ก็อย่างว่าล่ะเนาะทุกคนมีหน้าที่เหมือนกันต่างต้องแยกย้ายทำงานกว่าจะหาเวลามาด้วยกันก็ยาก เพราะฉะนั้นแล้วก็มาคนเดียวที่ตัดสินใจมาก็เพราะว่ามันจะหมดหน้าฝนแล้วอะทุกคนถ้ามันหมดหน้าฝนแล้วอะพี่ต้องเสียดายแน่ๆเพราะว่าพี่ยังไม่เคยเดินป่าหน้าฝนอยากลองสักครั้งหนึ่งในชีวิตแล้วก็เปโตก็คือหนึ่งในนั้นที่กี้อยากมาก็โอเคมาดีกว่าเนาะ ก็ได้ลองมาแล้วก็ถือว่าโอเคนะเป็นป่าที่กี้อยากมามากๆแต่พอมาลองแล้วก็เหนื่อยเอาเรื่อง <laughs> เหนื่อยเอาเรื่องเลยอะทุกคนแล้วก็มีฝนตกตลอดทั้งวันเลยเห็นไหมได้ยินเสียงฝนไหมแทบจะได้ยินเสียงกี้ด้วยซ้ำอะ มีแต่เสียงฝน ฝนตกตลอดนะคะทางเดินชันมากๆกี้ไปไม่ถึงยอด30,000ไปไม่ถึงค่ะไปถึงแค่15,000โอ้ใครไหวไปก่อนเลยนี่ไม่ไหวจริงๆคือทางมันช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 ันแล้วก็ชัน หาทางเรียบยากมากบอกเลย แต่ดีใจที่ได้มารู้สึก happy มากๆกลับไปก็เป็นบรรยากาศที่ฮีลใจแต่ว่าต้องกลับบ้านไปหิวกายต่อ <laughs> ทุกคนอีกหน่อยเราก็จะไปกินข้าวเย็นกันนะคะแล้วก็จากนั้นพรุ่งนี้ตื่นเช้า7 โมงเราก็จะกลับอุดรกันค่ะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเตรียมตัวไปกินข้าวก่อนนะบาย
วันที่ 3 นะคะ เราก็เดินทางกลับกันค่ะ ทางเดินกลับไม่ยากเลย เจอน้ำเจอโคลนเหมือนเดิมค่ะ สนุกและยิ่งไปกว่านั้นคือวิวสวยมาก ข้าวเอยสวนข้าวโพดเอยภูเขาเอยวิวแบบใดๆเอยคือสวย โคตรจะฮิวใจเลยอ่ะทุกคนก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ถึงรถแล้วเราก็เดินทางกลับกันค่ะ เป็นอีกหนึ่งทริปที่กี้ประทับใจมากๆ ลุยสุดๆ happy สุดๆ แล้วก็สนุกมากๆค่ะทุกคน ขอบคุณ staff ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนในทริปนี้ด้วยค่ะ มาคนเดียวไม่เหงาเลย อ๋อ ลืมบอกไปว่ากี้มากับทริปทัวร์ที่ชื่อว่าบอโคกนะคะทริปนี้เลือกทัวร์นี้ก็เพราะว่าเขามีรับส่งที่อุดรขอนแก่นค่ะ มันใกล้ดีอะทุกคน สายอีสานคือขึ้นสะดวกมากๆ ใครอยู่แถวนี้นะคะ ก็แนะนำเพจนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย